เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 261 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้กลับมาให้บริการเป็นวันแรกนะครับ หลังจากที่งดเดินไปสักระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ก็กลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาที่ 261 กรุงเทพหัวหินนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ